สวัสดีครับ นี่นะ เราเก็บทั่วไปตำ
<laughs> ขอเก็บบักทั่วไปตำ
ร้อยร้อยไม่ขอร้อย
ลอยลอยกำบักยาวเนาะจ้ะเนาะคุณนะ
ฟังหนึ่งกันนะครับเดี๋ยว
แม่เธอจะไปได้บ่
พุ่นอ้อมไปพุ่น
อ๋ออ๋อไม่พุ่น
เออ อ้อม
มาลอยบักทั่วนะจ้า เธอมีหนูดิเธอ
ห่างแล้วห่างแล้ว
ห่างแล้วมั้ง นี่จ้ะ มีคนมาลอยบักทั่วไปตามเนาะจ้ะเนาะ ลูกพ่อได้อยู่จ้ะ พ่อได้เก็บอยู่จ้ะ ทั่วของเขาเป็นเส้นเป็นสาย พ่อได้เก็บอยู่จ้ะไปไหน อู้น่ะฝนตกลิ้นนะจ้ะฝนตกลิ้น ว่านะบักทั่วของเขา พ่อได้อยู่จ้ะ ผู้ใดมาลอยบักทั่วเนาะ <laughs> ฝนตกลิ้น
ร้อยแล้วเจ้าของส่องบอกเกีย
<laughs> มันว่าเจ้าของกล้องเจ้าของช่องว่าออกกล้องเที่ยวเลยนะเอาอันนี้เจ้าของช่องเนาะจ้ะ เก็บถั่วเนาะจ้ะฝนตกลิ้น ที่หมู่เกาะมาแซลเนาะจ้ะ เนี่ยเพิ่นหาเก็บถั่ว ลอยถั่วเฮาแล้ว <laughs> ลอยถั่วไปต่ำ จักกำว่าซั่นว่า เรามีพนักงานเก็บถั่วนะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นเส้นเป็นสาย อ่าบ่รกมากแต่ก็พอได้โอ้ยพุ่นน่ะ หน่วยพุ่นคือเป็นจักซั่น <laughs> เป็นหน่วย เอาเอา เอาพากันพอยังบ่พุ่น
หนู
หมุนออกไปในป่าแล้วจ้ะ มาหมุนเข้าไปในหูนั่นล่ะ <laughs>
ช่วยหมาหมูคือกินหมูหมด
หนูมา มาหมุนเข้าไปในช่องนั้นมาจ้ะ <laughs> เพิ่งพากันโอ้ยพุ่นน่ะต้นไม้ตีงต้นไม้ตีงพากันออกมาอยู่จ้ะ พุ่นน่ะโอ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว พุ่นน่ะ ออกมาแล้วกันออกมาแล้ว โอ้ย เหยียบแปลงผักโอ้ยแปลงผักไปแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยหนอ มึนกับแม่น มานี่แหละจ้ะ <laughs> ฝนเศร้าตกไปอ้าวพุ่นตัวหนึ่งก็ออกมา พากันฮู้จักว่า มีอันหนูเนาะจ้ะเนาะ ฝนลิดนิดหน่อยนะจ๊ะ มือหนึ่งกดถ่ายคลิปมือหนึ่งกดถือลม <laughs> ฝนลิ้นหน่อยหนึ่ง เศร้าลิ้นไป เศร้าลิ้นเหรอดิเนาะ ลิ้นน้อยๆเนาะจ้ะ ลิ้นน้อยๆโอ้ย จ้ะ ปลูกอัน พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ คันเหลือเราก็ขายเนาะจ้ะเนาะ ถั่วของเรา พอได้ตำพอได้กิน คันซื้อเขาก็แพงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บ่ปลอดสารของเรา เรามั่นใจ มั่นใจกินกล้ากินเต็มปากเต็มคำจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าพืชผักซุมื้อนี้เราก็จั่งใดเนาะ จักเขาใส่ยาแหน่จั่งซี้นะจ้ะ พู้นน่ะ ฝนก็ตกริน <laughs> อุ๊ย มีคนขโมยถั่วนะคะ พู้นน่ะ ฝนตกรินแล้วจ้ะ เธอบ่ได้เอากล่องมาใส่เนาะ ตัว
อืม
อืมฝนแห้งนะมือแห้งแล้วจ้ะฝน พู้นแล่นมาแต่ทางไหนสมุน พู้นน่ะ สมุน สมุนก็มา พากันไปทางไหนสู่พู้น อันนั้นก็เก็บขาบ่เซาเลยเนาะจ้ะเป็นปีแล้ว มา เก็บถั่วก็พอ <laughs> ไปแล้ว เก็บหมดแล้วใช่ไหมแปลงนั้น ระวังเด้อระวัง ระวังอันอัน <laughs> ระวังเหยียบอัน <laughs> โอ้เพิ่นรู้จักอยู่
เรามีป่าอยู่
<laughs>
เรามีป่ามัน
เนี่ยขโมยถั่วของเรา ฝนตกลิ้นเนาะจ้ะฝนตกลิ้นโอ้ยฝนตกเสมอจ้ะช่วงนี้ อ่าหญ้าอยู่แปลงผักก็หกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ฝนตกก็จมฝนบ่ตกก็จมเนาะจ้ะเนาะ มื้อที่เก็บถั่วก็คือมื้อวันที่สิบเจ็ดสิงหาเนาะจ้ะ สิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ
น้อยตัวขยะดี
อุ้ยนี่เธอหน่วยบักคันแกนมาคุณ ข้างเทิง เพราะว่าถั่วอยู่นี่อัน อันนั้น อ่าหมู่ฟิลิปปินส์ซื้อเนาะจ้ะเนาะคันเก็บลูกใหญ่คือจั่งถั่วบ้านเฮาก็บ่ได้เดะจ้ะ เขาบ่มักเขามักหน่วยน้อยแหมจ้ะ เอาพากันมักหน่วยน้อยค่ะแม่นบ้านเฮาก็จงไว้อีกจักคาบจั่งซี้นะจ้ะ จงไว้อีกจักคาบจงไว้อีกจักมื้อเพราะว่า อันก่อนนะมักมักถั่วอวบๆจักหน่อย <laughs> อวบๆก็จั่งเจ้าของ <laughs> แต่ว่า
เจ้าของเจ้าของบอกสองเที่ย
<laughs> เจ้าของบ่ออกช่องจักเที่ยพะนะคุณ อันนั้น <laughs> อันนั้นอิหยังก็เนาะ คนฟิลิปปินส์เขาเจ้ามักถั่วแบบ น้อยๆจังซี่แหมจ้ะก็เลย เก็บตามใจลูกค้าเนาะจ้ะ จ้ะ ปลูกหลายอยู่นี่ก่อนปลูกหาแปลง <laughs> รอบนี้ปลูกหาแปลงแต่ว่ามันแปลงน้อยไง มีแปลงไงแปลงเดียวแต่ว่าหนูกินไปสี่หาคุ้มนะจ๊ะ แต่เก่าก่อนปลูกแปลงเครื่องรอบนี้จัดเต็มปลูกหาแปลง <laughs> เปรียบเทียบกันระหว่างหาแปลงกับแปลงเครื่อง จะได้อันเฮาจะอันขายได้ส่ำไหนสินะจ้ะลองเบิง ลองปลูกลองเบิง คันปลูกได้หน่อยแปลงก็ขายได้ซ้ำเก่าปลูกได้หลายแปลงก็ขายได้ซ้ำเก่าเฮาก็ต้องปลูกหน่อยแปลงไว้ติ จ้ะมื้ออื่นค่อยพ่อเก็บ ก็พ่อมีลูกอยู่จ้ะ พ่อได้ชื่นชมอยู่มันจีน อิหยังก็เนาะ มืดมืดค่ำๆจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าฟ้าฝน
ไปเขาอืมไป
ฟ้าฝนจ้ะ ถั่วเงาเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเฮามารอมาสรุปผลงาน เนาะ เดี๋ยวให้แฟนก่อนเก็บแล้วก่อนจ้ะเดี๋ยวคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามารอสรุปผลงาน นี่จ้ะสรุปผลงานของเราเนาะจ้ะได้กำหนึ่ง กำใหญ่ๆ
กำหนึ่งพอดีครับ
<laughs> กำหนึ่งพอดี
ไปกำหนึ่ง
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วอย่าบอกเจ้าของสวนเด้อ
<laughs> อย่าบอกเจ้าของสวนนะ
ไปแล้วครับไปแล้วไป
ไปแล้ว เอาไปบ่บอกเจ้าของสวนดอกไป <laughs> ได้กำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ กำใหญ่ๆ